จานไทยต้องข้างล่างข้างล่างข้างล่าง โอ้ โหปลาเยอะมากครับ โอ้ได้ปลากลับบ้านเลยครับจานไทย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม นี่ โอ้สระลูกนี้นี่ปลาไม่ต่ำกว่า10 โลนะ ไหนจานไทยโชว์หน่อยสิ สมัยแต่ก่อนผมก็แบบนี้แหละนะ สมัยแต่ก่อนนะทุกวันนี้ โน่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  โอ้มีแต่ช่อนเลย นี่ครับหมอตาลครับ ไปวิ่งอยู่ไหนมาไม่รู้นะเพิ่งมา อยู่กับเจ้าเงินล้าน ขับดีอยู่ครับคันนี้ ไป โอ้ข้าวสวยมากอะตัวนี้ดูดิไม่มีล้มอ่ะ ได้กี่ตัวแล้วจานไทย
กิโลแล้ว
ฮะ
กิโลนะ
โอ้ ได้เป็นโลแล้ว โน่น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  มีแต่ช่อนเลย วันนี้วิ่งกัน4 คันครับเนื่องจากวิ่งใกล้ มา เสียนนท์ รถเสียนนท์ นนท์ดัมซิ่ง ใครหา104อยู่มาดูครับเสียตินจะปล่อยอยู่นะ มาถามราคาดูเอาครับ ตัวนี้เป็น รุ่นแรกครับ Super X นี่หรือว่า Super โอ้ Super X แหละ ประหยัดน้ำมันครับรุ่นนี้ เครื่องมิตซูครับ93แรงม้า โอ้ดินแบบนี้มันชนะจะแสะกระบะเหรอ งานรายวันคือเก่า สบายเลยกินหมูครับ ทางงานเที่ยวมันก็ต้องเช็คทงเช็คเที่ยววุ่นวายครับ งานรายวันดีแล้วทำงานเป็นเวลา ขอแบบยาวๆทั้งปีเลยนะ <laughs> ชอบครับงานแบบนี้ ไม่ต้องวิ่งเข้าซอยครับ เทจุดเดียวจุดเดียว ไป วิ่งสบายๆครับ โอ้โหไปโน่นแล้ว วิ่ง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 โอ้ยไม่ทันโอ้โอ้ <laughs> โอ้มันกระโดดครับ ให้มันรอดบ้างเอ้ยจู ปลามันรู้ครับว่าน้ำลดมันก็จะรีบออกครับ มา เจ้า นมเย็น มีคนมาถามซื้ออีกแล้วครับแต่ มันหน้างานแล้วครับมันขายไม่ได้ครับ ใครจะซื้อก็ไปดูอู่แถวชุมพลเนอะเยอะแยะเลยครับ แต่ว่าซื้อมาก็ต้องมา เช็คอีกแหละ ขับไปเดี๋ยวไอ้นั่นเสียได้ไปนู่นพัง <laughs> ผมซ่อมกว่าจะอยู่โอ้ หมดไปเยอะเหมือนกันครับ แต่รถเราแบบคือรู้แล้วว่าจุดไหนมันไอ้นี่นะครับเราก็ ไม่ต้องกังวลครับ ถ้าซื้อรถใหม่มาเนี่ยกังวลอยู่นะ อะไรจะพังเนาะ ถ้าไม่อยากให้รถพังซื้อรถห้างครับ ถ้าเป็นเก่านอกรถมันใช้มาแล้วครับ มันก็ต้องพังมันก็ต้องสึกหรอครับ วิ่งกันฝุ่นตลบเลยครับ ธงมันรัดสาแหนบอย่างสาแหลกอย่างเนาะธง คันนี้กระบะ3เมตร6ครับกว้าง2เมตร15ช่วงล้อ3เมตร30ครับ ฝาข้าง50เสาสูง85 JO 8C ครับ เฟือง10 41ครับ ไม่ใช่11นะครับตัวนี้น่าจะเป็น10ครับ10 41แน่ๆครับ ถ้าเป็น11 40ไม่น่าใช่ครับ อ๋อ เอาทุกตัวเลย อุปดุกด้วยนะ มาสเปคคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกครับหลายคนถามเหมือนกันครับสเปคคันนี้ก็ กระบะจะเล็กกว่าเจ้านมเย็นนะครับ2เมตร13นะครับความกว้าง2เมตร13แต่เสาสูงนะครับเสา90ความยาวเท่ากันครับ3เมตร6ฝาข้าง50ก็ ประมาณนี้ครับทรงประมาณนี้ระแนง3ครับ เป็น 8E ครับเป็นแปลงหน้าครับคันนี้ ไฟท้ายก็ติดกับคัสซีครับ เหมือนกันกับนมเย็น เดี๋ยวไอเฮงจะมาวิ่งด้วยแล้วนะครับให้กลับจากโคราชแล้ว โคราชงานเริ่มหมดครับ รอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ไปโอ้ โน่นข้างบนน่ะจานไทย โน่นน่ะ อ๋อนี่คือเรียกจับปลาสองมือครับ นี่จับปลาสองมือของแท้ครับ ทำไมไม่หิ้วไปด้วยนั่นน่ะ โอ้ ไม่เอาไอ้นั่นไปด้วยเขาเรียกอะไร กรงอะ สนุกเลยครับแต่ก่อนโอ้ชอบมากเลยจับปลาเนี่ยเอ้ย จานไทยนู่นทางโน้นอ่ะ มันกระโดดไปนู่นแล้ว เว้ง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 โอ้ โอ้ ตกสระตกสระ โอ้ ตกสระ โอ้ ปลาแค่ตัวเดียวเองจ่าไทย โอ้หายวิทย์เลยครับ สระลึกอยู่เด้นะ3 เมตรได้ หายไปเลยครับ โอ้เห็นหัวแล้ว โอ้สู้จริงเลย แกแข็งแรงนะแกเคี้ยวใบกระท่อมแข็งแรงดีนะ ผมต้องไปเคี้ยวตามแกแล้ว เออ เอาเดี๋ยวคลิปนี้บ๊ายบายกับเจ้านมเย็นครับ เดี๋ยวจะคลิปหน้าจะขึ้นไปสัมภาษณ์หน่อย เป็นยังไงบ้าง อยู่ด้วยกันเป็นยังไงบ้าง ยางฝั่งนี้ ยังไม่สึกเท่าไหร่ครับ ยังไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องเลย ใช้ไปก่อน สูตรนี้แล้วใช้ไปก่อน <laughs> อ๋ออย่าลืมนะครับคันนี้ปล่อยครับปล่อย ใครหารถอยู่ครับมาดูได้ครับ ไป เอ๊ะเสียงอะไร เสียงกากบาทหรือเปล่า ไอเสียงนี้ไม่หายสักทีครับเสียงกากบาทหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่ใช่เฟืองท้ายแน่นอนแหละ น่าจะเป็นกากบาท ลูกปืนหรือเปล่าลูกปืนกากบาทแตกหรือเปล่า จานท้ายได้กี่โลแล้ว เอากลับบ้านเลยวะวันนี้ เอาไปฝากเมียเหรอ เอาไปฝากเมีย
ไว้หนูกินละ
เอาต้มใส่ใบกะเพราแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย เอาบ๊ายบายครับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ